เนี่ยช่วงนี้สี่ขวดแล้ว
อ่าพอหลังจากผ่านไปสี่ขวดตอนนี้เป็นไงดีขึ้นขนาดไหน
เนี่ยดีขึ้นเนี่ยเดิน เดินเดินเดินได้
เข้าห้องน้ำเองได้อะไรได้ไม่มั่นใจยัง
เข้าห้องน้ำไม่ได้ ตอนนี้มั่นใจแล้ว มั่นใจประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ความรู้สึกแตกต่างไหมก่อนกินหลังกิน
โอ้โหเยอะมากมันมีการอ่อนแรงไงอยู่ๆก็เป็น
เหมือนว่าแค่คืนเดียวนี่นะ
แค่คืนเดียวว่าตื่นมาเนี่ยมันชีวิตเปลี่ยนเลยเมียต้องประคองมันท้อแท้ ท้อแท้ชีวิตจริงๆนะ เดินไม่ได้อะ
อ๋อหมอบอกว่าเป็น
หมอว่าไป
เป็นปลายประสาทอักเสบ
ไป อักเสบ
คืออาการที่มันเป็นเนี่ยเรารู้ตัวได้ไงว่ามันอ่อนแรงคือมันอยู่ๆมันยังไงฮะ
พอเดินนะมันมันมันอ่อนแรงเห็นเห็นเลยอะ
เดินได้ไหม
เดินแล้วมันจะล้มเมียต้องประคองต้องประคองคือ
หิ้วปีก
หิ้วปีกพอลุกเนี่ยมันจะวูบอะ
คือไปไม่ได้เลย
ไปไม่ได้ไปไม่เป็น
เหมือนว่าแค่คืนเดียวนี่นะ
แค่คืนเดียวว่าตื่นมาเนี่ยมันชีวิตเปลี่ยนเลยอะมันท้อแท้ ท้อแท้ชีวิตจริงๆนะ เดินไม่ได้อะ
รักษากับหมออยู่นานไหมครับ
ไอ้ปลายประสาทนี่รู้สึกก็น่าสาประมาณสามเดือนนั่นแหละเมีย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 เขาก็ได้ไอ้ตัวนี้มาเนี่ยเอโดซีเนี่ย
อ่า เอโดซีตัวนี่นะนี่นะคนนี้ใช่ไหม
เอโดซีเนี่ยว่าตัวเนี้ย
อ่า
เมียเขาก็ได้ไอ้ตัวนี้มาเนี่ยเอโดซีเนี่ย
เอโดซี
พอเริ่มกินอาทิตย์แรกอะเห็นผล
นะ
เนี่ยช่วงนี้สี่ขวดแล้ว
อ่าพอหลังจากผ่านไปสี่ขวดตอนนี้เป็นไงดีขึ้นขนาดไหน
เนี่ยดีขึ้นเนี่ยเดิน เดินเดินเดินได้
เข้าห้องน้ำเองได้อะไรได้ไม่มั่นใจยัง
เข้าห้องน้ำไม่ได้ ตอนนี้มั่นใจแล้ว มั่นใจประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ความรู้สึกแตกต่างไหมก่อนกินหลังกิน
โอ้โหเยอะมาก
ฝากถึงคนที่เขามีปัญหาแบบพี่เนี่ย เขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยพี่จะแนะนำเขายังไงเรื่องตัวนี้
ก็ถ้า ถ้าพอมี ก็ซื้อซื้อมาลองลองกินดูแล้วกัน ลองลองกับตัวเอง ผมก็เชื่อเมีย
อืม
ใครจะว่าว่าเชื่อเมียแล้วไม่ได้ดี ก็ลองเชื่อผมแล้วก็ลองซื้อมากิน ลองลองดูผมก็ไม่อยากจะอธิบายมากเดี๋ยวจะหาว่า อะไรเขาเรียกชวนเชื่อมากเพราะผมกินแล้วผมเป็นอย่างนี้
อ๋ออ่ะ